Black Sabbath ไม่เคยเป็นตัวแทนของศิลปะ สันติภาพ ความรัก หรือต้องมีความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นในการฟัง พวกเขาคือตัวแทนของเฮฟวี่เมทัลอย่างแท้จริง เดโบรา ฟรอสต์กล่าวไว้ ผมต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายของผมตอนนี้ ผมไม่สามารถออกทัวร์ยุโรปและสหราชอาณาจักรได้อีกต่อไป ผมไม่สามารถรับมือเรื่องการเดินทางได้อีกแล้ว แต่เชื่อผมเถอะ แค่คิดว่าผมจะทำให้แฟนๆผิดหวัง มันก็ทำให้ผมรู้สึกแย่แบบสุดๆแล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตทัวร์ของผมจะจบลงแบบนี้ จอห์นไมเคิล ออสบอร์น หรือออซซี่ ออสบอร์น นักร้องนำวง Black Sabbath หนึ่งในผู้บุกเบิกดนตรีเฮฟวี่เมทัลของอังกฤษ และไอคอนทีวีเรียลิตี้แห่งยุคมิเลเนียม เสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบหก ปีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา หลังต่อสู้กับโรคพาร์กินสันมาเป็นเวลาหลายปี เมื่อสองสัปดาห์ก่อนหน้าวง Black Sabbath ได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตสดุดีตำนานของวง นั่นคือคอนเสิร์ต Back to the Beginning ในเมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ ร่วมกับวง Metallica Guns N' Roses Slayer Tool Pantera Alice in Chains คอนเสิร์ตแห่งการกลับสู่จุดเริ่มต้นที่กลับกลายเป็นครั้งสุดท้ายของออซซี่ ออสบอร์น ด้วยความโศกเศร้าเกินบรรยายใดๆ พวกเราต้องขอแจ้งให้ทราบว่าออซซี่ ออสบอร์นที่รักของพวกเราได้จากไปในเช้าวันนี้ ท่ามกลางครอบครัวและความรัก พวกเราขอให้ทุกคนเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวในช่วงเวลานี้ แถลงการณ์จากครอบครัวของออซซี่ ออสบอร์น เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ออสบอร์นได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคพาร์กินสัน ก่อนที่ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม จะออกแถลงการณ์ว่าเขาจะเลิกทัวร์คอนเสิร์ต เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังจากอุบัติเหตุตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จอห์น ไมเคิล ออสบอร์น เกิดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ในครอบครัวชนชั้นแรงงาน มีพี่น้อง หก คนและมีความรักในดนตรีด้วยเพลงของ The Beatles ตั้งแต่อายุ สิบห้า โดยต้องออกมาทำงานด้านใช้แรงงาน และเคยติดคุก หก สัปดาห์ในคดีลักทรัพย์ จนกระทั่งวัย สิบเก้า ออสบอร์นได้ร่วมวงกับกีเซอร์ บัตเลอร์ มือเบสในตำนาน และสมาชิกอีกหลายคนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โลกจะต้องรู้จักพวกเขาในชื่อ Black Sabbath ที่กลายเป็นรากฐานให้กับทิศทางดนตรี รวมไปถึงเนื้อหาที่มืดมน ซึ่งกลายเป็นลายเซ็นของดนตรีเมทัลตลอดมา ด้วยเพลงอย่าง Paranoid War Pig และที่แฟนหนังฮีโร่ในยุคปัจจุบันได้มีโอกาสกลับมาฟังอีกครั้งอย่าง Iron Man แม้ว่าประวัติของวงจะเต็มไปด้วยปัญหาเรื่องยาเสพติดและความขัดแย้งภายใน แต่วงก็ยังเต็มไปด้วยผลงานที่ถือเป็นคลาสสิกตลอดกาล และแม้จะต้องแยกตัวจาก Black Sabbath ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และกลายมาเป็นนักร้องเดี่ยว แต่ก็ประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเดิมจากโปรเจกต์เดี่ยวอย่าง Blizzard of Ozz ที่ประสบความสำเร็จถล่มทลายโดยเฉพาะเพลง Crazy Train กลายเป็นเพลงฮิตตลอดกาลด้วยท่อนอินโทรด้วยกีตาร์สุดเอกลักษณ์ที่ทำให้สองมือกีตาร์ประจำตัวอย่างแซค ไวล์และแลนดี้ โรดผู้ล่วงลับก็ได้ชื่อเสียงในฐานะมือกีตาร์ของออซซี่ ออสบอร์น รวมถึงเพลง Cross My Eye Forever ที่เป็นผลงานดูเอตร่วมกับลิต้า ฟอร์ด นอกจากนี้ยังมีเทศกาลดนตรีอย่าง Ozzfest ที่กลายเป็นหนึ่งในเทศกาลที่ประสบความสำเร็จที่สุดแห่งยุค เก้าสิบ เช่นเดียวกับบทพ่อบ้านสุดเพี้ยนในรายการเรียลลิตี้ The Osbournes ทาง เอ็ม ที วี ซึ่งกลายเป็นรายการที่เรตติ้งสูงสุดแห่งยุค สองพัน จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Ozzy Osbourne ได้กลับมา reunion กับ Black Sabbath อีกครั้ง และขึ้นแท่นศิลปินดีกรีแกรมมี่อวอร์ดอีกหลายต่อหลายครั้ง ก่อนที่ในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด Black Sabbath จะจัดทัวร์อำลาในชื่อ The End และปิดฉากวงอย่างเป็นทางการในเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ แม้จะเคย retire มาหลายครั้งก่อนหน้านั้น แต่เรียกได้ว่านี่คือการปิดม่านของวงได้อย่างงดงาม เราจะจดจำคุณตลอดไป จอห์น ไมเคิล ออซซี่ ออสบอร์น